สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จีนจ้ะ เมืองจูไห่ เมืองจูไห่เด้อพี่น้อง ติดกับมาเก๊าอ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคาข้าวของในซุปเปอร์มาร์เก็ตของจีน ราคาสิแพงปานใดหรือสิถูกจั่งใด เมืองเขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะ เมืองจูไห่ มณฑลกวางตุ้ง ซุปเปอร์มาร์เก็ตเขียวๆเห็นบ่พี่น้อง ถึงแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกคน มื้อนี้วันอังคารเด้ ตอนนี้เวลา4โมง 4โมงครึ่ง เข้าไปกันเลย มื้อนี้คนคือหลายแท้วันอังคาร บางมื้อเงียบกริบเลยเด้ 88หยวนเหรอ 38โอ้18หยวนเองเหรอเนี่ย ไข่30ฟอง18หยวนพี่น้องเนี่ย 18.80หยวนเนี่ย เอาจำนวนหยวนเนี่ยคูณ5ไปเลย เพราะตอนนี้มันเรตเงิน 4.6 4.7ประมาณนี้ เพื่อเป็นการคำนวณที่ง่ายก็คูณ5ไปเลยสิได้รู้ราคาไทย แต่ว่าหน่วยน้อยมากเลยนี่18หยวนนี่ นี่จะเป็นขนมปัง 6.50หยวน 3.50 จอดรถก่อน 3.50 หมูหยองเหรอ 9.90 นี่อันบักใหญ่เลยนี่ อันนี้ก็ 9.50 2 8.88หยวน 85 40 บาทว่ะ อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวแผ่นบักใหญ่เลย 9.90 เฮ้ยนุ่มดีมากเลยอะ มีโซนผลไม้หลากหลายมากเลย แอปเปิล 3.98
您有新的美团外卖订单，请及时处理。
เดี๋ยวสิเอาแอปเปิลจักหน่วยไปใส่ไอ้ กิมจิได้เฮ็ดกิมจิกินอีก
您有新的美团外卖订单，请及时处理。
3.98 3.98หยวน ต่อ500กรัม
您有新的美团外卖订单，
ครึ่งกิโลแหมเขาส่วนมากอะของจีนน่ะ
请及时处理。
เขาสิขายแบบติดราคาไว้เป็นครึ่งกิโลอะ 3.98ก็ตีไปซะ4หยวนต่อครึ่งโล 1โลก็8หยวนจอดไว้ก่อนเชียงรถพี่น้อง เนี่ยทุเรียนเดะนี่ ทุเรียนจากไทย Product of Thailand 98หยวนพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งเนี่ยถุงเนี่ย98หยวนเดะเนี่ย98หยวนคูณ5เบิ่งจักบาทพวกเจ้าว่าปะโธ่กินบ่ได้เลยบอกเลยว่ามาอยู่ในประเทศจีนอันน้อยๆเนี่ย65.24หยวนเนี่ย
这个是一个还是什么？
ได้3ตอนเนี่ย
这是什么？
คือแบบว่าแพงมากเลยนะแต่คนจีนเขาก็อยากเขาอยากกลับนำข้อยแหมอยากให้ข้อยพาไปเที่ยวบ้านเราแหมไปกินแบบทุเรียนโดยเฉพาะจั่งซี้นะอันนี้6.98ก็7หยวนต่อ500กรัมอันนี้7.98ก็ตีไปซะ8หยวน8หยวนต่อครึ่งโลนี่เดี๋ยวอันนี้อิหยังนี่คือเหี่ยวแตบแซบแท้บักม่วงนี่บักม่วงมาแต่บ้านเราบ่นี่
你这个不能拍照的了，你看着可以，不要拍照。
9.89ก็10หยวน10หยวนต่อ500กรัม10หยวนต่อครึ่งโล50บาทเนี่ย50บาทครึ่งโลโลหนึ่ง100แหมมันเป็นเหี่ยวๆหมดแล้วเดะพี่น้องกีวี9.98หรือว่า5มันมีสองราคา5.98เออ5.98อันนี้6หยวนต่อครึ่งโล30บาทต่อครึ่งโลบักส้มโอเอาบักนัดก่อนบักนัด5.98ต่อครึ่งโลหน่วยบักใหญ่6หยวน30บาทต่อครึ่งโลโลหนึ่ง60บักนัดเนี่ยบักแตงโมอ๋อนี่มันบักแตงโมน้อยแตงโมสีเหลือง3.98ก็4โล4หยวน20บาทต่อครึ่งโลโลละ40นี่หน่วยน้อยๆแต่ว่าหน่วยใหญ่นี่3.98คือกันล่ะ20บาทต่อครึ่งโลละ40คือกันแตงโมนี่6.95บักอันนี้บักอิหยังเกาะแตงไทยบ่บ่แม่นบ่แม่นเมลอนน่ะ6.95 7หยวน7หยวนต่อครึ่งโล บักส้มโอ 4.98 ก็เป็น 5 หยวน ต่อครึ่งโล 5 5 25 25 บาทต่อครึ่งโล แต่บักส้มนี่ถูกอยู่ 5 25 6 หยวน 6 หยวนต่อครึ่งโลของ30 บาท 30 บาทครึ่งโลนะ 30 บาทครึ่งโลนะบักส้มยี่ห้อนี้ บักส้มหลายแบบเด้อ อันนี้ก็มี 4.98 ก็เป็น 5 หยวน 5 หยวนต่อครึ่งโล 25 บาทครึ่งโลนี่ โลละ50โลละ50 บาท อันนี้ถูก 2.98 นี่ มันจะเป็นเปลือกแข็งแข็งแหม แกะยากยากแหม 2.98 ก็3หยวน 15 บาท 15 บาทครึ่งโล อันนี้ก็หน่วยใหญ่ อันนี้ก็ถูกคือกัน ราคาส่ำกัน อันนี้ก็นี่ราคาส่ำกัน 3 หยวนต่อครึ่งโล นี่หน่วยบักใหญ่เดะนี่ 4.98 ก็เป็น 5 25 บาทต่อครึ่งโล 25 บาท อันนี้ลูกแพรเปล่า 4.98 5 หยวน 5 25 บาทต่อครึ่งโล 4.98 มังกรต่อครึ่งโล โอ้ มังกรสีเหลือง เราเคยเห็น 4.98 5 5 5 25 25 บาทต่อครึ่งโลนี่ โอ้ มังกรสีเหลือง อันนี้ตูนิเซียนี่นี่ 5.98 อะ ต่อครึ่งโลอะ ก็ตีเป็น 6 หยวน 6 หยวนต่อครึ่งโลอะ 30 บาทครึ่งโล โลละ60โอ้ มันแพงกว่าอยู่ตลาดไทบ้านเรานะ นี่แหละบ่เข้าใจเลยว่าบักอันเนี้ยคือแพงกว่า ที่นำเข้าไปบ้านเรา อยู่บ้านเราตอนนั้นพี่น้องกลับไปเบิ่งเด้อ เพิ่นทันได้เบิ่งคลิปตลาดไทผลไม้นานาชาติอะ ถูกคักเด้บักทับทิมเนี่ย เนี่ยบักส้มอันนี้แซ่บแซ่บ บักส้มน้อยน้อยแหม มากัดกินเทิงเปลือกเลยแหม เนี่ย มีบักอิหยังนี่ เขาน่าจะไปกินกับชาอิหยังจั่งซี้ล่ะ ลูกพลับ 5.98 หยวน 6 หยวน 6 5 30 30 บาทต่อครึ่งโล เนี่ยบักทุเรียนก็มีเดะพี่น้อง แพงตาหน่ายเดะ 26.80 น่ะ ต่อครึ่งโลอะ คูณเบิ่งดูพวกเจ้า 26.80 คูณ 5นั่นล่ะ ต่อครึ่งโลนะ สุดยอด กินบ่ได้ดอก บักทุเรียนต้องไปกินบ้านเราเท่านั้น บักเฟียงก็มีเดะ 5.98 หยวน ต่อครึ่งโล 6 หยวน 30 บาทต่อครึ่งโล นี่บักม่วงเนาะบักใหญ่เลย 4.98 5 หยวนต่อครึ่งโล 25 บาทต่อครึ่งโลนี่ หน่วยถ่ออิหยังเลยนี่ บักสีดา 6 หยวนต่อครึ่งโล กล้วย 2.98 เฮ้ยมันลงว่ะมื้อนั้นมัน3มื้อนี้มันเหลือ2 2.98 หยวน 15 บาทต่อครึ่งโลอะกล้วย สตรอเบอรี่ 49.80 ต่อ 500 กรัมป๊าด ซะมาแพงแท้ โอ้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ไม่บอกราคาจ้า อันนี้บักอิหยังนะ ตระกูลเบอร์รี่ 7.80 หยวนเนี่ย 7535 กับ40 บาทเอาตีไป40 บาทซะ กล่องนี่40 บาทอะ เนี่ย ของเป็นตาย้านเนี่ย 8.90 เนี่ย บักองุ่นไซมัสคัสเนี่ย แต่ว่าแปลกนะ คือแบบอันที่ส่งไปบ้านเราแม่นบ่เหลี่ยมม่องๆจนแบบว่า บ่กล้ากินอะ แต่อันนี้แบบว่า เป็นแบบสีธรรมชาติอะ เหมือนเขาบ่ได้ใส่สารเคลือบหลายแหม เออ ต่างกันอยู่นะ ไปเบิ่งอยู่ตลาดไทอะ โอ้โฮ แบบเหลี่ยมม่องๆเลยอะ เป็นตาบ่เน่าเป็นจั่งซี้นะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมดาขององุ่นเลย อันนี้ก็เน่าแล้ว นี่มันก็สิมีที่เขาเอามาลดราคา นี่ 5.50 กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็บ่ต้องกินจั่งซี้นะ อันนี้5 หยวนนี่ เออ อันนี้มันจั่งสีคือจั่งองุ่นธรรมชาติแหนะเว้ย เป็นตากินแหนะ แต่บ้านเรานี่แบบว่า อื้อหือ เคลือบจักรอบ มึงต้องไปเบิ่งเด้อที่มันมีคลิปในInstagram น่ะ เปิดเบิ่ง เห็นมื้อนั้น เขาว่าเขาใส่24สารเลยเดะ ในการ ดูแล องุ่นไซมัสคัส24โตเลยนะ24สารเลยนะ ระวังเด้อพี่น้อง กินก็ล้างดีดีเด้อองุ่นไซมัสคัสสิส่งไปบ้านเราอะ จากจีนน่ะ เป็นตาย้านอีหลี อันนี้มันยังสีแบบธรรมชาติเป็นตากินเดะ แต่บ้านเรานี่มันเหลี่ยมม่องม่องที่ว่าที่ตากแดดไว้หมดมื้อก็บ่เหี่ยวแหม24สาร24โตนะ เคลือบอิหยังทั้งฉีดหยังทั้งจุ่มทั้งหยังแหน่พวกเจ้าว่า เป็นตาย้าน อันนี้ 7.98 บักเขือ แดงแป๊ดดีแท้ อ้อยเขาขายกันจั่งซี้เลยนะ เป็นลำเลยนะ ดูดิ ว้าว จอดรถไว้ว่าหั้นมีของอยู่ชิ้นหนึ่งก็ถูกลัก เงิดหลาย แต่รถเข็นก็ลักของกันติเดี๋ยวนี้ โอ๊ยเนาะ สูก็ดายเนาะ รถเข็นก็ขี้คร้านมาเอาบัดนี้แหม ยังมาลักของกัน โอ๊ย เงิดหลายแท้ห่านี่ พวกนี้ดอกผักแหม ดอกบักใหญ่เลยพวกเจ้าเบิ่ง ใหญ่กว่ามือข้อยเนี่ย เบิ่งเด้อ 3.98 หยวนก็4หยวนต่อครึ่งโล สี่ห้า 20 20 บาทต่อครึ่งโล โลละ40 ดอกกะหล่ำเนี่ย บรอกโคลี 3.98 เหมือนกัน ราคาเท่ากัน 20 บาทต่อครึ่งโล สวยเด้ ล้างดีดีล่ะ สิกินผักอิหยังในจีน ล้างแบบบักหลายน้ำ เทิงเบกกิ้งโซดา เทิงน้ำส้มสายชู บักถั่วดินก็ 6.98 ก็7 หยวน 7 5 35 35 บาทต่อครึ่งโล 3.98 บักเขือใหญ่ 3.98 ก็4 หยวน 4 หยวนต่อครึ่งโล 20 บาทครึ่งโลอะ จักสิจอดไสขี้คร้านจูงแหม หาหม้องจอดรถเข็นก่อน เดี๋ยวสิมาลักของข้อยอีกเด้อบัดนี้ เงิดหลายแต่รถเข็นก็ลักของกัน <coughs> นี่ผักอันนี้พี่น้อง ผักหลายเด้นี่ 3.98 อันนี้ 4 หยวน 4 หยวนต่อครึ่งโลอ่ะ อันนี้ขายเป็นครึ่งโลหมดเลย โอ้แพงนะ แพงกว่าในแอป อันเนี้ยเราไปซื้อในแอปดีกว่า บ่ต้องมาซื้อจั่งซี้ อู้ต้นหอมเบิ่งแหน่ต้นบักใหญ่คือกัน คือจั่งของเกาหลีเลยอะ 4.98 5 หยวน 25 บาทต่อครึ่งโล หัวหอมใหญ่เนี่ย นี่หอมใหญ่ อันนี้ 3.98 ไปซื้อในเว็บไซต์ เอ๊ย ไปซื้อในแอปดีกว่าอันนี้ 1.99 เองในแอปอะ ได้ต้นบักใหญ่เลย แม่นบ่วะ เดี๋ยวมันเปลี่ยนอีกแล้ว 6 หยวน 3 ฝัก มันแพงขึ้นแล้ว 6 หยวน 3 ฝักเนี่ย 6 หยวน 3 ฝัก 1.98 เฮ้ย บักแตงมันลงว่ะ บักแตงราคาลงว่ะ ตอนนั้น 2.99 เด้อ ลงหยวนหนึ่ง เป็นตาซื้ออยู่ เอาไปตำแซ่บแซ่บเด้อ หรือเอาไปเฮ็ดแบบกิมจิก็ได้ กิมจิแตงกวาแหม เออ มันถูกเดะนี่ เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ ย่างพาสำรวจก่อน โอ้ ชิบหาย อันนี้ 4.98 หน่วยน้อยๆนี่ โอ้ หน่วยใหญ่นี่แหม 2.98 3 หยวนต่อครึ่งโล 15 บาทต่อครึ่งโล นี่ของถูกพี่น้อง ไปเฮ็ดกิมจิพวกเจ้า หัวบักใหญ่ อันนี้ 0.5 ต่อครึ่งโลเด้ บ่ถึง 5 บาทอะ อันเนี้ยต่อครึ่งโล โอ้ เบิ่งแหน่หัวบักใหญ่เด้พี่น้อง คือแบบใหญ่อีหลีเด้ มาข้อยลกก่อน ซึบ พู้นนะพวกเจ้าเบิ่ง หัวหนึ่งตอนนั้นซื้อไปบ่ถึง 10 บาทอะพวกเจ้า ข้อยซื้อไปเฮ็ด อั่น กิมจิแล้วรอบหนึ่ง บ่ถึง 10 บาท ประมาณ 8 บาทอะ โอ้โฮ ถูกคักถูกแน่เด้อ มันกำลังออกหลายไง มันเป็นหน้าหนาวของเขาตอนเนี้ย อากาศ 12 องศานะ เมืองนี้นะ เมืองจูไห่นะ แต่ว่าเมืองอื่นบ่รู้เท่าใด มื้อนี้ก็ขึ้นมาแหน่ 13 14 ซี้ประมาณนี้ล่ะ อันนี้ 3 อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็ 0.98 เหรอ กะหล่ำอันนี้ก็ 0.98 แต่กะหล่ำม่วงนี่แพง 2.58 2.58 กระเทียม 6.98 7 หยวน 7535 35 บาทต่อครึ่งโลอะ 6.90 เอ้า คือถูกแท้ คือถูกแท้ สิบ่ได้ซื้อไปกินซะบ่ ซาลาเปานี่แหม ไส้อิหยังวะ อันนี้ 9.50 มีหลายราคา อันนี้ไส้ถั่วแดง 9.90 เอาไปนึ่งเอา เนี่ยหมั่นโถหรืออิหยังเนี่ยพวกเนี้ย 11.80 14.80 หลายไส้หลายราคา 9.90 อิหยังอะ 9.90 เลยนี่แพ็กนี่พี่น้อง มันเอาไปลดราคา อยู่ข้างหน้าก็ลดนี่ 9.90 นี่ 10 หยวนนี่ 50 บาท ได้จักอันก็ว่า 2 4 6 8 10 11 11 11 11 ช่อ 11 11 ตอน อันนี้ 0.58 หยวนต่อครึ่งโล
您的用户有顾客咨询，请在1 分钟内回复，提升您的服务质量。
อันนี้บ่ถึง 5 บาทต่อ แต่อันนี้ก็ถือกัน หัวไชเท้านี่ถูกมาก เอาไปเฮ็ดกิมจิหัวไชเท้าคือแบบสุดยอดเลยอะ บักแตงอันนี้ 1.98 2 หยวนต่อครึ่งโล 10 บาทต่อครึ่งโลอะ โลละ20 บาท อันนี้ 4 หยวนต่อครึ่งโล มะระ 20 บาทครึ่งโล แครอท 2.98 3 หยวน 3 หยวนต่อครึ่งโล 15 บาทต่อครึ่งโล เพราะตอนแรกข้อยนึกว่ามานี่สิบ่มีบักหุ่งตำ โอ้ สุดยอดเลย 2.98 หยวนต่อครึ่งโลก็ตีไปเป็น 3 หยวน 3 5 15 15 บาทต่อครึ่งโล เดี๋ยวสิมาเอาอยู่ เอาหน่วยดิบๆมันจั่งเอาไว้โดน เนี่ยบักอันอื้อหมู่นี่เขาว่าแซ่บแซ่บแต่ว่าบ่ทันได้เคยเอาไปแกงจักเที่ย 3 หยวนต่อครึ่งโล 15 บาทต่อครึ่งโล 3.38 ต่อครึ่งโล เป็นตาแซ่บมื้อนี้หน่วยบักยาวไหม อันนี้ 3.98 เหมือนกัน เดี๋ยวซื้ออีกก่อนบักพริก 4 ตีไปเป็น 4 4 หยวน 20 บาทต่อครึ่งโล โลละ40เฮ้ยแห้ว 2.98 ว่ะ แห้วนี่ 2.98 15 บาทต่อครึ่งโล เอาไปแบบขี้คร้านแกะแหม ขี้คร้านแกะยามกิน ซื้อไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ 23 หยวน หน่วยน้อยกว่า ไปซื้อในแอปดีกว่า 9.80 10 หน่วย อันนี้ 15 หน่วยก็ 16.80 ไข่เป็ด ไข่ไก่ มีหมด อันนี้เศษเนื้อมันบ่ แต่ว่าคันยามมื้อแลงอะ มันสิถูกกว่าเดะพี่น้อง เขาสิลดราคาแหม ประมาณ6 โมงแลงขึ้นไป มันสิได้สองแพ็ก อู้ อันนั้น 69 41 เป็นโตก็มี มายามนี้บ่ทันได้ลด คันมายามมื้อแลงเนี่ยมันสิได้แบบนี้ เนี่ยสองแพ็ก มันสิเป็นราคานี้ ราคาข้างเทิงจั่งซี้แหม เออ แล้วแต่ว่าเขาสิเอากล่องใดขึ้นเป็นราคาข้างเทิงเนี่ย มันสิได้สองแพ็กแหมพี่น้อง ต้องมาประมาณ6 โมงแลง 5.05 ตับหมู ตับหรือปอด ตับ ตับปอดหมดมีหมดพี่น้อง เห็นบ่ราคาพวกเจ้า 5 หยวน 5 หยวน 4 หยวน อันนี้หมูสามชั้น 17 หยวน 19 หยวน 17 หยวน นั่นแหละ คันมายามตอนแลงก็สิได้ราคาถูกมากเลยเนาะ 7.98 8 8 หยวนต่อ500 กรัม อกไก่ ตีน 16 หยวน 16.80 ต่อ500 กรัม ต่อครึ่งโล ตีนบักใหญ่เลยนะ โครงไก่ซื่อๆ 6.8 หยวนค่ะ ก็ตีไปซะ 7 หยวน 7 5 35 35 บาทเนี่ย อันนึงเนี่ยโครงไก่เนี่ย 35 บาท แต่ว่าคันมายามมื้อแลงมันสิได้แพ็คจั่งซี้แหม สองอันจั่งซี้แหม 35 บาทเห็นไหม เขาลดราคาแหม นี่พี่น้องของที่ไปช็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้ บักแตงนี่สี่หน่วยนี่หน่วยยาวๆนี่ บักแตงอั่นคือจั่งบักแตงญี่ปุ่นคือจั่งบักแตงเกาหลีนี่แหม สี่หน่วยยาวๆนี่ 6.13 หยวน 30 บาท 6 5 30 30 บาทนี่สี่หน่วยยาวๆนี่ ว่าสิมาเฮ็ดกิมจิแตงกวาหรือตำใส่อั่นขนมจีนก็แซ่บ อันนี้หัวไชเท้าหัวบักใหญ่นี่ พู้นน่ะ หัวใหญ่กว่าฝ่ามือพู้น สองหัวนี่ 2.20 หยวนนี่ 10 บาทนี่เอาตีไป 10 บาทนี่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยค่ะ กล้วยหกหน่วยเนี่ยกล้วยหอมหน่วยใหญ่นี่หกหน่วยนี่ 6.37 หยวน 6 5 30 31 32 บาทอ่ะประมาณนี้ 32 บาท บักพริก 10 บาท 1.99 หยวนนี่ 10 บาทนี่บักหลายคือกันนะ ก็ได้หลายได้หลายกว่าบ้านเราแหมได้หลายกว่า 10 บาทบ้านเราแหม เส้น 2.56 บ่รู้ว่าสิออกมาเป็นแบบใดต้องต้มเบิ่งก่อน ซื้อมาลองอันนี้ 10 บาท เห็ดเข็มนี่ 10 บาท 2 หยวนนี่ อันนี้ข้าว มันเป็นข้าวดำข้าวก่ำแหม 4.13 หยวน 20 บาท เอามาผสมกับข้าวขาวหุง อันนี้ข้าวกล้องห้าสี 5.31 5 5 25 25 26 26 บาทประมาณนี้ล่ะ 25 บาทอ่ะตีไป คะนออิหยังประมาณนี้ล่ะคะนอบ้านเขา 6 บาท 7 บาทนี่ 400 กรัม แป้งข้าวโพด ซื้อมาเอาไว้เวลาทอดอิหยังแล้วโรยลงไปมันจั่งสิบ่กระเด็นแหมน้ำมันมันบ่กระเด็นคิดว่านะบ่รู้ซื้อมาก่อนซื่อ นั่นล่ะถูกอยู่พี่น้องของถูกมากเลยล่ะถูกกว่าบ้านเราอีกบางอย่างนะ